ลอกครับ ลอกช้อนครับผม
โอ้สุดยอดครับไซส์ใหญ่มากครับนี่ดูดิครับนะท่านผู้ชม มาแล้วครับมันหมานครับมันหมานยอด ลอกลั่นครับโอ้ น่าจะไซส์โลได้ครับ ยอดครับ มันหมานครับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในเกมกีฬาตกปลาทุกท่านนะผม วันนี้ผมก็พาทุกคนมาตกปลาหมายเดิมนะครับที่ผมมาตกอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ก็มาทริปที่แล้วได้ไปตะโกกไปตัวหนึ่งครับวันนี้ก็เพิ่งมาถึงครับ ก็กำลังจะเตรียมอุปกรณ์ครับก็ไปดูกันครับวันนี้ว่าเราจะได้แต้มหรือจะมีตัวให้พี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมไปลุยกันเลยครับไป นี่ครับลงเบ็ดยังไม่เสร็จเลยนะครับผมนะมาแล้วครับแต้มแรกของเราวันนี้ไม่แห้วแล้วครับผม กลับมานะครับผม ยอดครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม ลงเบ็ดเพิ่งลงไป3คันนะครับยังไม่ ลงเบ็ดหมดเลยครับผมเตรียมเหยื่อเตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จเลยครับ แต้มแรกก็มาแล้วครับผมสุดยอดครับวันนี้ มันๆครับมันๆ ดูครับว่าเป็นปลาอะไร เตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จหมดเลยนะครับเนี่ย กระมังครับ เป็นกระมังครับผมแต้ม2ครับ ลงเบ็ดได้3คันนะครับเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จเลยครับนี่ แต้ม2ก็มาแล้วครับนะสุดยอดครับมันๆครับวันนี้ ไม่แห้วแล้วครับผมวันนี้ไม่แห้วแล้ว ครับนะกี้ก็ได้กระมังมาอีกตัวนะครับก็ลงเบ็ดยังไม่เสร็จเลยนะครับผม เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ ลงเบ็ดไปแค่3คันนะครับเมื่อกี้ ก็ลงไปไว้ก่อนอันไหนทำเสร็จแล้วก็เหลืออีก3คันครับยังไม่ประกอบ ก็ ถือว่าหมานอยู่นะครับวันนี้ มีแต้มให้พี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ครับผม เตรียมอุปกรณ์ต่อครับ แล้วก็มีนาปุตามมาอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนครับผม นี่ก็ ผมก็มาถึงก่อนครับ ก็หมายนี้ก็อาทิตย์ที่แล้วมาก็ได้ตะโกกไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาหมอข้างๆนี่ครับ แล้วก็ย่างกินกันที่นี่เลยครับผม หมายนี้ก็หมายฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้อะไรครับผม ก็เลยมาซ้ำดูครับว่าวันนี้จะได้มีตัวหรือจะมี แต้มหรือเปล่าครับแต่ก็มาก็ ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ มีแต้มอยู่ครับผม เข้าไปลุ้นกันเลยครับผม อันนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ กำลังจะปั้นเหยื่อลงเหยื่อครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็ เป็น ลำกับขนมปังนะครับลำมาจากโรงสีเลยนะครับผม ลำจากโรงสีครับ ไม่ได้บดไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นี่ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็นี่ครับเป็นลำกับขนมปังนี่นะครับ แล้วก็ น้ำกะทิครับผสมหมักไว้2 อาทิตย์นะครับ ลำจากโรงสีเลยครับเนี่ย เป็นเม็ดเกือบ ข้าวอยู่นะครับผม ดูนะครับเป็นยังไง ครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับเราไปลงเบ็ด ชุดนี้ตามมาเลยครับผม ตามมาครับนี่ครับ ปูมากี่คันครับวันนี้
ไม้เดิม ไม้แห้ว
มากี่คันครับวันนี้
4 คันครับผม
นี่นะปูมา4คันครับผมก็ลงไปทั้งหมด7คันครับ
ไม้เดิมนะครับไม้แห้ว
7-8 คันครับของผม ปูก็เพิ่งมาถึงครับ เตรียมอุปกรณ์เลยครับผม เดี๋ยวลุ้นครับวันนี้ว่าเราจะได้แต้มเพิ่มกันอีกไหม
สายหย่อนนะครับ
ปลากินแล้วครับสายหย่อนครับนะไปแล้วครับ
เอ้ยหูลอกลั่นแล้วครับ
ไปเร็ว
ลอกลั่น ลอกลั่นแล้วครับ
น่าจะตะโกกครับ
โกกแน่นอนครับแบบนี้
ไปแล้วครับ สู้ครับผม มาแล้วครับแต้มที่3ครับนะ ปลาอะไรครับ ตะโกกครับผมเฮ้ยตะเพียนครับโอ้ไซส์สวย
เพียน
เฮ้ยไม่มีที่ตักพี่ปุ๊
ฮะ
ตักขึ้นเลยไหม ตะเพียนตะเพียน
อายากขึ้นเลย โอ้ยตัว
เฮ้ย
อ้วนว่ะ
ยกเลยนะ
ยกเลยยกเลย
โอ้โห
โอ้ใส่อ้วนว่ะตะเพียน
นี่ครับ ตะเพียนครับไซส์ใหญ่มากครับผมโอ้
ได้เลย
สุดยอดครับ มาแล้วครับเราไม่แห้วแล้วครับวันนี้ ปูกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม
ว่าตะเพียนใช้ได้เลยวะ
นี่ครับ
ตัวนี้
โอ้สุดยอดครับไซส์ใหญ่มากครับนี่ ดูดิครับนะท่านผู้ชม มาแล้วครับมันหมานครับมันหมานสุดยอด
ลอกลั่นครับนี่ ลอกลั่นครับ ลอกลั่นนะครับตัวนี้โอ้โห นี่มันหมานจังเลยวะ
ดูครับปลาอะไรครับนะ ทันปะเนี่ย น้องพี่มาปะเนี่ย
ขึ้นมาเลย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ลอกลั่นนะครับลอกลั่นฮะ
เฮ้ยติดต่อ
ฮะ
ติดต่อใกล้ๆเนี่ย
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ออกแล้วออกแล้ว เฮ้ย
ตะโกกไซส์ใหญ่วะ
ตะโกกสวยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหตะโกกไซส์ใหญ่ โกกไซส์ใหญ่ครับ
สวย
โกกไซส์ใหญ่ ตกลั่นเลยตะโกกรุ่นนี้
นี่ครับนะ
โอ้โห
โอ้ ไซส์ใหญ่ครับตะโกครับสุดยอด หนึ่งครับ โอ้จะหลุดแล้วนิดเดียวเอง โอ้ ไซส์สวยครับ ดูดิครับนะ นี่ครับ น่าจะไซส์โลได้ครับเนี่ย สุดยอดครับ มันหมานครับวันนี้ มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ตะโกครับ ไซส์สวยๆ ครับอันนี้ก็5 โมงแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็ได้ตะโกกมาอีกตัวหนึ่งครับ ก็ปลาก็พอกินเรื่อยๆนะครับตอนเช้าแต่ตอนบ่ายมาจะไม่รู้เป็นยังไงครับวันนี้ เอาไปลุ้นกันดีครับว่าเราจะมีแต้มมาให้พี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะครับผมไปครับผม ครับก็มีน้ากรมาเพิ่มอีกคนนึงนะครับนี่ครับ น้ากร
สมทบ ไปบ่อเมื่อกี้แห้วครับ
มา ไป <laughs> อีกบ่อหนึ่งมาครับ น้ำลึก เขาก็แห้วมาก็เลยย้ายมานี่เลยครับ ดูนะครับบรรยากาศรอบบ่อวันนี้ นี่ครับบ่อประมาณนี้เลยนะครับ เขาสูบน้ำลงจากอาทิตย์ที่แล้วครับน้ำลงไปอีก ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ น้าปูเป็นไงบ้างครับ
แห้วครับ แห้วแห้ว
<laughs> ยังแห้วอยู่เลยครับ ยังหาตัวไม่เจอครับน้าปูวันนี้ เอาครับก็ไปลุ้นกันต่อครับตอนบ่ายวันนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งแล้วครับที่ก็ได้ตะโกกมาอีกตัวนะครับ ไปครับผม มากรลั่นอีกแล้วครับผม ดูครับว่าเป็นปลาอะไรครับ อู้ วัดอย่างโหดครับ ซ้ำเข้าไปอีก โหดจริง ไงครับ ดูครับว่าเป็นปลาอะไรครับ อยู่ไหมครับนะ
เหมือนจะ <laughs> อยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจ
กดไป2 ทีแล้วครับ
ดูตัวก่อน
ทีนี้น่าจะอยู่
ต้องให้เห็นตัวก่อนครับ อยู่
อีตะโกครับผม
อุ้ย
โดดมาเอ้ยไม่ใช่ตะเพียนครับโอ้ย
เทียนตะเพียน
สองแต้มแล้วตะเพียน
ตะเพียนไซส์สวยครับ
แต้มแรกของวันครับ ไม่ใบแล้วครับ
นี่ครับ ไม่ให้ไม่แห้วแล้วครับผม แต้มแรกหลุดไปครับแต้ม2แก้มือได้ครับสุดยอดครับ
ไปตกปลานิลแล้ว น่าจะเต็มบ่อแหละบ่อตรงปั๊มเนี่ย โพสปั๊บดูแล้ววันนี้คนน่าจะเต็มบ่อพวกสายสปิวสายชิงหลิว
ครับพี่ๆน้าๆตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2:50จะบ่าย 3แล้วครับ ก็ช่วงบ่ายมาก็ กินห่างๆนะครับผม ปลากินช่วงเช้าครับ ช่วงเช้ากินดีมากครับผม ก็ เปลี่ยนเหยื่อลงไปกันแล้วครับชุดเมื่อกี้ ก็ไปลุ้นกันต่ออีกครับผม จากนี้ถึง4 โมงเย็นเราจะได้เพิ่มอีกไหม เมื่อกี้ก็นากรก็ได้ตะเพียนมาไซส์นี้นะครับ ยอดเลย ตะเพียนไซส์สวยครับ วันนี้ว่ามาแก้มือได้สำเร็จแล้วนะครับผมวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เก็บไซส์ มันปลาอะไรกินเอ่ย โอ้ย ลื่นครับ
อยู่วะ
น่าจะตะโกก อยู่ครับผม ออกข้างไปแล้ว ดูครับ โกกครับผมตะโกกก็กำมัง ตะโกก สวยครับ โอ้ตะเพียน
เพียน
ไซส์สวยมาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม
โอ้โห ตัวเลอเลย
มาอีกแล้วครับนะ
ไอ้งาม
ตะเพียนครับ แต้มตะเพียนแต้มสองสวยสวยๆเลยครับ ยอดใสงามครับ มันครับ ปลาไม่กินครับ หลับไปแล้วครับผมนะปุ๊ เรียบร้อยครับ นิ่งเลยครับผม เฮ้ยโทรศัพท์
อุ้ยลอกลั่นครับ
โทรศัพท์โทรศัพท์
สายย้อนแล้ว วิ่งกลับมาคืน
ท่านผู้ชม
มาอีกแล้วครับ
น่าจะตะโกกครับ สู้ครับสู้สู้ สู้ ตะโกกครับผม
มาอีกแล้วครับตะโกก ไซส์นี้น่าจะใช้ได้เลย วิ่ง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 
ใส่แว่นครับแว่น มาอีกแล้วครับ ใส่งามๆครับ
ไอ้ตะโกกใสงามมากเลย
นี่ครับนะ สุดยอดครับผม โกกใส่งาม ปลากินนะครับนะ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม
โกกใสสวย
วิ่ง น่าจะตะโกกครับ ตึงๆอยู่ ตะโกกหรือมัง ไม่อยู่เลย
เอ๊ะคนเดียว ไม่อยู่เหรอ
ไปแล้ววิ่งรถโกกตะโกก ใส่อ้วนครับตัวนี้ มาอีกแล้วครับ น่าจะแต้มสุดท้ายของผมวันนี้เลยครับเนี่ย กำลังเก็บเบ็ดครับผม มาอีกแต้มครับ สุดยอดครับหมานครับวันนี้ ใสสวยครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ มาถึงสิ้นสุดทริปของผมแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นหมายธรรมชาติครับผมมาซ้ำหมายเดิมนะครับผมที่เรามากัน ที่ที่แล้วครับที่มาเปิดหมายกัน ทีนี้ก็เลยลองมาดูครับ ก็ แก้มือได้สำเร็จนะครับวันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับตะโกก 7-8 ตัวครับตะเพียนสายสวย2 ตัวครับผม ก็เดี๋ยวจะแบ่งพี่ๆน้าๆเขาไปทำกินครับผมวันนี้ผมก็ได้เวลากลับแล้วครับไปรับผบ.ครับผบ.เลิกงาน 4:30 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับหมายธรรมชาตินะครับหมายนี้ ก็ถือว่าสุดยอดครับวันนี้
แกมือได้คนเดียวครับ
ดู ให้ดูตะโกกครับ
อื่นยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร
ตะโกกใสสวยมากยอดอันนี้ ส่วนพี่ๆน้าๆเขาก็จะอยู่ต่อนะครับ
น้ำมันขึ้นมันเต็มมาตลอดเลยเพิ่งมาลดเพื่อ2-3 อาทิตย์เอง ถูกแถวหน้าแป๊บเดียวเนี่ย มันอยู่นี่เลยมันเดินไปดูต่ออยู่นี่เลย พอเขาเกี่ยวปั๊บเขาสูบไปปั๊บ มาเบิ้งอีก2 อาทิตย์มาเบิ้งโอ้ นี่
นี่ครับตะโกกตัวนี้ ไซส์สวยงามมากครับไซส์ใหญ่เลยครับ วันนี้ผ่านนะครับผม ใครที่จะมาหมายนี้ก็ เดี๋ยวจะแนะนำทางไว้นะครับผม วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ